นายกรัฐมนตรีไทย สมัคร สุนทรเวช นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบห้า สมัคร สุนทรเวช เป็นนักการเมืองชาวไทย อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบห้า อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ สิบสาม เขาสำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเริ่มทำงานเป็นสื่อมวลชนสายการเมือง โดยเขียนบทความและความคิดเห็นทางการเมืองแบบไม่ประจำ ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ลงสมัครตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติ จนมามีบทบาทโดดเด่นช่วง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นผู้ถ่ายทอดพระราชประสงค์ของพระราชินี และเป็นสมาชิกกลุ่มซอยราชครู ในเหตุการณ์ หก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อสิ้นสุดเหตุการณ์ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัครได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมๆกับการลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้ก่อตั้งพรรคประชากรไทย และดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค หลังจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ พรรคพลังประชาชนที่มีเขาเป็นหัวหน้าพรรคได้จัดตั้งรัฐบาล โดยนโยบายของเขาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการช่วยเหลือค่าครองชีพหลังวิกฤตการณ์ทางการเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาถูกมองว่าเป็นนอมินีของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จนทำให้เกิดการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาพ้นจากตำแหน่งหลังศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าเขาเป็นลูกจ้างของเอกชนแห่งหนึ่ง สมัคร สุนทรเวช เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นบุตรของพระยาบำรุงราชบริพาร เสมียนสุนทรเวช กับคุณหญิงบำรุงราชบริพาร เป็นหลานของห พระยาแพทย์พงศาวิสุทธาธิบดี สุน สุนทรเวช นายแพทย์ประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานนามสกุล สุนทรเวช และได้นำมาใช้เป็นนามสกุลร่วมกับบรรดาน้องๆของท่าน และเป็นหลานตาของพระยาอนุศาสน์จิตรกร จันทร์จิตรกร จิตรกรประจำราชสำนัก สมัครเป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องหกคนดังนี้ หนึ่ง พันเอกพิเศษหญิงมยุรี พารางกูล อดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สอง เยาวมาน ราชวังเมือง ประกอบธุรกิจส่วนตัว สาม พลอากาศเอกสมมุติสุนทรเวช อดีตที่ปรึกษาทหารอากาศ สี่ สมัคร สุนทรเวช ห้า มโนไทยสุนทรเวช หก สุมิตร สุนทรเวช นักการเมือง อดีตหัวหน้าพรรคประชากรไทย สมัคร สุนทรเวช สมรสกับคุณหญิงสุรัตน์ สุนทรเวช มีบุตรสาวฝาแฝดคือ กาญจนากร ชัยลาโภ และกานดาภา มุ่งถิ่น และเนื่องจากคุณหญิงสุรัตน์เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า สถานะทางการเงินจึงมั่นคงพอที่จะดูแลครอบครัว สมัครจึงมิได้ทำงานประจำใดๆ โดยทำงานการเมืองเพียงอย่างเดียวมาตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก อย่างไรก็ตาม นายสมัครยังรับเป็นผู้จัดการมรดกตระกูลธรรมวัฒนะตามคำสั่งเสียของนางสุวพี ธรรมวัฒนะ หลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สมัครเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เนื่องจากป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ขั้วตับ โดยไม่เป็นที่เปิดเผยทางสื่อมวลชนมากนัก จนกระทั่งกฤษณะชัยรัตน์ พิธีกรรายการโทรทัศน์ เดินทางไปถ่ายทำรายการถึงโรงพยาบาล อาการป่วยของสมัครจึงเป็นที่เปิดเผยในวงกว้าง ต่อมาสมัครจึงเดินทางไปรักษาต่อยังสหรัฐอเมริกา และเดินทางกลับมารักษาตัวในประเทศไทยอีกครั้ง จนถึงแก่อนิจกรรมที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศแปดเหลี่ยม น้ำหลวงอาบศพ เครื่องประกอบเกียรติยศ และพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมเป็นเวลาเจ็ดคืน อนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ณ ศาลาบรรณรถภาค วัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนารามราชวรวิหาร ต่อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ไปในการพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุหลวง หน้าพระพราอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหาร ซึ่งมีบุคคลสำคัญของประเทศเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก